ทั้งโดนจิ้นโดนล้อลงฟิกวายเช่นเราชายตาแบวที่ไรน้ำเหมือนดังชายชาตรีที่ร่วงลงหวังฟุโจชินั้นจะช่วยหยุดภาวนากี่ครั้งมันก็มาไม่อาจพ้นจากการโดนจิ้นวายโลกเลวร้ายหากว่าจะคิดเปลี่ยนก็จงลุกมาสู้ดูสักที กุมพลังที่มีและก้าวให้ผ่านใครจะตึงอย่าไปมองกูไม่แค่ปล่อยมันไปโดนแม่มากดทุกวันเพราะเราถูกกินกลายเป็นคนไปกดยังจะดีกว่ากำมือที่มีอยู่ลุยไปทั่วแดนวายระเบิดหัวใจชายแท้มันออกมาหากว่าร่างกายถูกคลุมไปด้วยสาววายจงอย่าได้กลัวแล้วก็บอกไอ้แกความมาเริ่มคลุกกลุ่นมาโซและ เอฟ เอ็ม เอาไว้ข้างในมันร้อนจนละลายเตรียมคำพูดโต้ต่อไปยังผู้โจทีกูรุกเองทะลุงเลย
สวัสดีด้วยนะมาพบกับรายการ New Game ในเกม ครับไฟติงนะครับวันนี้ผมก็จะมาเอ้ย เออ วันนี้ผมก็จะมาเล่นนะครับในโหมด ซิงเกิล นะครับก็ ตัวผมก็ ไม่เอาอาเบะ yes เอาตัวนี้กันนะ เอาร่างอวตาร ส่วน ไอ้ไอ้คอมก็ ไอ้คอมก็พิกซอมบี้ ร่างสามในโหมด แรกแล้วก็ ไฟ เราสู้กับพิกซอมบี้ก็ต้องนรก
Round one, ready, fight!
Yes โคตรกระจอก
Round two, ready, fight!
โคตรกระจอกเลยว่ะ เย้
Player one wins.
เย้ โด โอโลโอเยี่ยมโอเค แล้ว แขกรับเชิญมาแล้ว ไม่ได้ตรงไม่ได้ตัดเลยแขกรับเชิญอยู่ข้างๆ <coughs> แล้วก็ ไปเฮลนะครับ เฮลก็
แล้วก็
อืมของเรา หนึ่งสองแล้วก็ ออกเลย <coughs> อะไรวะเนี่ยมันอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะมันอยู่ตรงไหนวะ โอเค โอเคครับโอเคแล้วก็ไปกันเลยนะครับ แล้วก็เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวเตรียมใจ แล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจที่เราจะเป็น ซอมบี้ เฮ้ย ซอมบี้เสื้อเสื้อต้นแบบนี่แหละ จบ เออ โคตรชักช้า
Round one, ready, fight!
ก้นดีๆ ไฟ อือฮึ เก๋นี่หว่า
ก็ไม่ยินก็ไม่ทำลายไม่ได้ โง่
นี่ อือฮึอือฮึ ใช่ไหมมวยไทยครับ อือหือ
มันบล็อกไม่ได้ ปัง
เพื่อน้ำลายฟูมปาก เย่
ไม่ตายไม่ใจมาก
Round two, ready, fight!
อืมอืม อืมโอ้ยชาร์จพลังทำนะ เซย เซย สวย สวยยากมากครับ พูดตรงๆสวยโคตรยากเลย อันนี้เออ อือหืออือหืออือหือ
มันบล็อกไม่ได้มันบล็อกได้ ขี้โกง กดที่ตู้โดนตีไม่ได้ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย
กลาง อากาศ
Player two wins.
เย่ เย่ เย่โอ้ย
ไม่ไม่ยอมอ่ะไม่ยอม
ไปดูเฮลต่อไม่แน่ใจลืมปุ่ม
อ่ะเอลชิปเลย
ไอ้สองตัวเนี้ยครับ
เวทอาร์
ไอ้สองตัวเนี้ยอย่าไปห่วงมันเลยอะไรก็ไม่รู้ กดแล้วมันไม่ติดนะครับ
โอเค
H บวกลง ไปดีกว่า ก็โหมดนี้เหมือนเดิมแล้วก็ คราวนี้ผมจะเป็น The Spider-Man ล่างนี้ ดับดับเพชรไอ้ดับทองครับ อืม แล้วก็ไปกันเลย
Round one, ready, fight!
อือ
เก็บไป
อือ
โอ้ ใช้เอา
อือหือพี่ซอมบี้โอ้โหโคตรเก่ง <laughs> เย้
บล็อกไม่อยู่เลย
Round two, ready, fight!
ไม่รู้มั่วแล้ว อะ
อืม จัดการเลยพี่ซอมบี้ พี่ชอ อือหือหลบได้
ทำไม
เออ
Last round, ready, fight!
รอบสุดท้าย อือ เออ
ปัง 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 เห็นไหม
ฟัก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 
Player one wins.
คราวนี้เราจะเป็นตัวโคตรโคตรเทพแล้วนะครับ คือ
ได้ ได้
สตีฟโวคิปเปอร์ ต้องที่มันดี
Round one, ready, fight.
ไฟ อืม creeper นะ creeper โอ้ย creeper creeper อืม
ต้องพ่อ
อืม
พ่อ
อืม creeper creeper
พ่อ เอ้า
จัดการเลยเอาเฮ้ย
เอ้าเอ้ย เอ้ยได้แล้ว
เย้
Round two, ready, fight.
ดี ฟัก
ไปไป
เอ้ย creeper creeper บล็อกบล็อกบล็อก อือหือ บล็อกบล็อกบล็อก
สี่สี่
บล็อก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 
อ้าวเหลือฮะ คือเดี๋ยวเข้ามา
เอื้อ
เฮ้ยเออเออ มีใครได้อัปเปอร์คัต
เอื้อ เอื้อ เอื้อตูม
Last round, ready, fight.
อี ฟัก
เอ้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวเอามาเอา
โอ้
ไม่ต้องมามั่ว
อือหือ เออ
ว่า เอ้ยจะหนีไปไหน
บล็อกบล็อก
โอ้เฮ้ยเปิดโอกาสให้ชีวิต
อือหือ อือหือ ตีฟ creeper อือหือบล็อกบล็อกก่อน
เออ เฮ้ยหนูจะพึ่งหัวใจ
เอ้ย fuck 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 fuck
โอ้
Player one wins.
fuck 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 fuck
ไม่เป็นไรดูหัวใจพี่ดิ ต้องใช้เสียง
เฮ้ย พอดีว่าที่บ้านนั่งมีคนเสียงดัง ขออภัย fuck เอาเป็น
เมื่อกี้พี่ เมื่อกี้พี่ใช้ท่าไม่ตายแบบมันขึ้นอ่ะ พี่ทำไมพี่กดปุ่มนะ ท่าตายมันขึ้น อะไรขึ้น ตรงไหน
เจอผิดกูไปหน่อยชนะแน่นอน
Ready, fight.
มั่ว มัดมั่ว เฮ้ยกดปุ่ม เฮ้ยนี่มันทำไมมันยิงขึ้น
ตายกู
ปิ้ว ปิ้ว
บอกไว้บอกไว้
เฮ้ยเนื้อเนื้อ
Fuck you
Round two. Ready, fight.
ตอนหนึ่งนะ
ไม่ทัน
ถ้าไม่ตายกดไงโอ้ย
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ท่าอะไร อ๋อ
ถ้าไม่ตาย อือหือ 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 ถ้าไม่ตายกดไงวะ ไม่ได้ศึกษาปุ่ม ดีไหมครับ โอ้โห
อืม ศึกษา
โอ้ยกระตกกระตกกระตกเอ้ยกระตก
โอ้ยกระตุกกระตุก กระตุก เอื้อ เอื้อ
Player one wins.
มันวิน
โอ้ไปใช้อันเพื่อนหรือพวกนี้มันเกมครับ